การชำระอากรแสตมป์ของตราสารอิเล็กทรอนิกส์ ตราสารอิเล็กทรอนิกส์ คือการทำสัญญาเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น พี ดี เอฟ และรูปภาพ เป็นต้น
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป ผู้ที่ทำตราสารอิเล็กทรอนิกส์ ห้า ตราสาร ได้แก่ หนึ่ง สัญญาจ้างทำของ สอง สัญญากู้ยืมเงิน หรือทำการตกลงให้เบิกเงินเกินบัญชีจากธนาคาร สาม ใบมอบอำนาจ สี่ ใบมอบฉันทะสำหรับให้ลงมติในที่ประชุมบริษัท และ ห้า สัญญาค้ำประกัน
วิธีการชำระมีสองวิธี คือ วิธีที่หนึ่ง ชำระด้วยตนเองผ่านระบบของกรมสรรพากร ขั้นตอนการชำระด้วยตนเองผ่านระบบของกรมสรรพากร เข้าสู่ระบบ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรอกข้อมูล รายละเอียดตราสารอิเล็กทรอนิกส์ ชำระเงินโดยใช้บริการของไทย คิว อาร์ คิว อาร์ Code Bank และธนาคารกรุงไทย ดาวน์โหลดใบเสร็จรับเงิน รหัสรับรองการเสียอากรแสตมป์ และ ห้า ตรวจสอบการเสียค่าอากรได้จากรหัสอ้างอิงตราสารค่ะ
วิธีที่สอง ชำระผ่านทางผู้ให้บริการที่ได้รับอนุมัติจากกรมสรรพากรหรือ เอ พี ไอ ขั้นตอนแรกนะคะ ติดต่อผู้ให้บริการ ซึ่งจะดำเนินการจัดทำและยื่นขอเสียอากร เป็นตัวเงินผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แทนผู้มีหน้าที่เสียอากรตามประมวลรัษฎากรในประกาศของกรมสรรพากร โดยผู้ให้บริการหรือผู้มีหน้าที่เสียอากรต้องขอใช้บริการ โดยยื่นแบบขอจัดทำและยื่นรายงานข้อมูลการเสียภาษีผ่าน เอ พี ไอ ข้อ สอง นำส่งข้อมูลผ่าน เอ พี ไอ โดยตราสารอิเล็กทรอนิกส์ต้องมีหมายเลขอ้างอิง และแต่ละฉบับต้องไม่ซ้ำกัน ข้อ สาม ชำระเงินโดยใช้บริการของไทย คิว อาร์ คิว อาร์ Code Bank และธนาคารกรุงไทย ข้อ สี่ นะคะ ดาวน์โหลดใบเสร็จรับเงิน รหัสรับรองการเสียอากรแสตมป์หรือขอผ่าน เอ พี ไอ หลังชำระเงินค่าอากรแล้ว ได้แก่ใบเสร็จรับเงิน และรหัสรับรองการเสียอากรแสตมป์ ข้อ ห้า ตรวจสอบการเสียค่าอากรได้จากรหัสรับรองการเสียอากรแสตมป์ค่ะ
พูดง่ายๆคือ
ช่องทางแรกเหมาะสำหรับธุรกิจที่มีปริมาณเอกสารสัญญาน้อยค่ะ ส่วนองค์กรที่ต้องชำระอากรแสตมป์เป็นจำนวนมาก ก็แนะนำให้ยื่นผ่านทาง เอ พี ไอ จะสะดวกกว่ามากเลยค่ะ
ทั้งสองวิธีเราบอกเลยว่ามันสะดวกสบายกว่าการเดินทางไปกรมสรรพากรเพื่อขอซื้ออากรแสตมป์มานั่งแปะในสัญญาอีกค่ะ บางครั้งฝากพนักงานให้ช่วยไปซื้อ บางครั้งอาจจะโชคร้ายซื้อผิดไปซื้อแสตมป์ไปรษณีย์มาอีก ใช้แทนกันไม่ได้นะคะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการชำระอากรแสตมป์ของตราสารอิเล็กทรอนิกส์ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ดิฉันและเพื่อนๆขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ